ทุกคนหลายคนเป็นห่วงลุงว่าติดแอร์แล้วไม่ปิดหน้าต่าง เดี๋ยวค่าไฟจะบาน ลุงนี่กลัวขนหัวลุกเลย รีบเลยรีบติดหน้าต่างทันทีขั้นแรกก็วัดหน้าต่างทุกบานให้เรียบร้อยใช้ไม้ไอติมกับกล่องขนมนี่แหละ ช่วยลดขยะประหยัดงบอีกต่างหากเราก็ใช้คัตเตอร์ตัดฝาขนมเอามาเป็นกระจก แล้วก็เอาไม้ไอติมเนี่ยมาเป็นโครงสร้างของตัวหน้าต่างนะ วัดแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดเลยค่อยๆ กรีดไปใช้ได้แล้วทีนี้เราก็มาทำสีไม้ไอติมให้เก่าเหมือนกับบ้านลุงก่อน ลุงก็จะใช้หลายสีนะ ที่ลุงใช้หลายสีจะทำให้บ้านเรามีมิติขึ้นมา มีเก่า มีไฮไลท์ มีเงาของเขาเหมือนไม้เก่าจริง ๆ นี่ไงดูสิเก่าไหมอ้อลืมบอกไปสีที่ลุงใช้คือสีอะคริลิกนะธรรมดาในร้านเครื่องเขียนก็มี นี่ก็ป้ายป้ายเสร็จก็ป้ายเพิ่มไปมัวมัวซัวซัวๆเดี๋ยวมันก็ออกมาสวยเอง นี่ไงเก่าเลย <laughs> เอาไปติดที่หน้าต่างให้ครบทุกบาน